สวัสดีครับ เรือตรีณัฐกิจ ลายเจริญ สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ทัพเรือภาคที่ 3 ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 นำอากาศยานไร้คนขับ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเล เมื่อ 23 กรกฎาคม 63 ทัพเรือภาคที่ 3 ศรชลภาค 3 ได้จัดอากาศยานไร้คนขับ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเล ตรวจพบเรือประมงต้องสงสัยจำนวนหนึ่งลำ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะยาวใหญ่ ระยะ 5 ไมล์ จึงได้ประสานการปฏิบัติให้เรือหลวงศรีราชา และเรือตรวจการจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเขต 3 เข้าทำการตรวจสอบเรือประมง ชื่อ ส.เพชรสมุทร 1 เบื้องต้นตรวจพบว่ากระทำความผิดฐานใช้เรือประมงไม่ตรงตามใบอนุญาต และดัดแปลงตัวเรือโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงได้ควบคุมเรือดังกล่าวมาที่หลักเทียบเรือทัพเรือภาคที่ 3 จังหวัดภูเก็ต เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อู่ต่อเรือ Admiralty Shipyard ทำการทดสอบทางทะเลของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ โวลคอฟ อู่ต่อเรือ Admiralty Shipyard ทำการทดสอบทางทะเลของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นกิโล รุ่นปรับปรุงใหม่ชื่อวอลคอฟ ลำที่ 2 จากทั้งหมด 6 ลำ ทั้งนี้เรือดังกล่าวทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำเมื่อธันวาคม 62 โดยอู่ต่อเรือได้ทำการทดสอบเรือในทะเล พร้อมทั้งตรวจสอบระบบเรดาร์ โซนาร์ ระบบสื่อสาร และระบบสนับสนุนอื่นๆ เพื่อให้พร้อมก่อนการทดสอบในทะเลโดยกองทัพเรือรัสเซียต่อไป กลาโหมฟิลิปปินส์สรุปผลการดำเนินนโยบายเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ พลตรีเดลฟิน ลอเรนซานา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ เปิดเผยในโอกาสสรุปผลการดำเนินนโยบายประจำปี 2562 ว่า ฟิลิปปินส์ได้ส่งหนังสือทางการทูตต่อจีน กรณีตรวจพบเรือจีนรุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตทางทะเลของฟิลิปปินส์ เพื่อแสดงการปกป้องอธิปไตยของฟิลิปปินส์ พัฒนาการติดตั้งเรดาร์ตรวจการณ์ โครงสร้างพื้นฐานบนเกาะเจ็ดเกาะ และแนวปะการังสองแห่ง โดยมีแผนจะพัฒนาท่าเรือเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การทำประมง การสร้างทางขึ้นลงอากาศยานที่แลนคูโดแอร์ฟิลด์ รวมถึงการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร นับเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.m2.navy.mi.th สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ